เอาอุ้ย โอ้โห โดนแล้ว ย้ำอีกทีนะ ผมแม่งชอบหลุดด้วย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Beer Thungmaha อีกแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ผมเพิ่งเลิกงานนะผมก็ อยากมาหาผลงานนะครับแล้วก็อยากมาหาปลาไปทำกับข้าวด้วย ก็ตอนนี้หกโมง สี่นาทีแล้วนะครับ เวลาก็ ถึงมืดนะ ชั่วโมงนิดๆนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กัน กลางทะเลเลย ครับผมผมเพิ่งขับเรือออกมานะครับ ครับ ก็เกมวันนี้นะครับผมจะเอาเป็นเกมปลาสากนะครับเพราะว่าเวลาเราน้อยนะแล้วก็น้ำมัน ขึ้นเยอะมากนะครับปลาเก๋าปลากระพงนี่จะตกยากนิดนึงนะ ผมก็ขอเป็นเกมปลาสากแล้วกัน ก็จะเป็นการทอลลิ่งนะครับ เพราะว่าไปตีอยู่ก็น่าจะไม่ทันนะครับเวลามันน้อยมาก ครับผมก็ไปรับชมกันครับ ก็เหยื่อที่ใช้นะครับ ผมก็ใช้เป็น นี่ครับ Northcoast นะครับเก้าหนึ่งเก้าสี่ ก็ตัวนี้นานแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาตัวใหม่ลงนะครับตัวใหม่เป็น ต้องขอบคุณบริษัท บี พี โอ ด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ลง ผมว่า ตัวนี้ พักก่อนนะครับ เจ็บหนักแล้ว อ่าเรามาดูกันนะ นะครับ ตามนี้เลย เก้าหนึ่งเก้าสี่นะครับ เห็นไหม ยาวก็ สิบสี่จุดแปด เซนนะครับ อ่าเป็นโฟสนะครับ ถ้าเราไม่ลากหรือว่าโยนลงน้ำนี่มันลอยนะครับ แต่ว่าถ้าเราลากมันก็จมนะเป็นเป็น floating ครับ ครับ เบ็ดเดิมเอาอยู่นะครับ ปลาสากสบายๆนะครับกินซีด้วย นี่เว็บบับนะครับนี่มี Northcoast ด้วย ครับผม ก็ต้องไปดูนะครับวันนี้จะได้ตัวป่ะนี่เดี๋ยวผมให้ดูเป็นโฟสนะ อ่าลอยนะครับ ผม คันก็เป็น VirusM เหมือนเดิมนะครับ ผิดประเภทนิดนึงนะเอามา trolling เอาลอกเป็น AirgearLT นะครับ เบอร์สามพัน สายก็เป็น Revolution นะครับ ถักเก้า Pe หนึ่ง ครับผม ไปลองดูกันครับ ไป ตาเรือนะครับ สายก็ ผมแนะนำนะประมาณสัก สำหรับผมนะ อ่าอยู่สามสิบหรือสี่สิบเมตรนะครับ ไม่เกินนั้นนะ เพราะว่าหมายมันอยู่ที่หมายด้วยนะครับ แถวนี้มันน้ำตื้นนะน้ำสองสามเมตรเอง ความเร็วเรือก็ ต้องดู action เหยื่อนะถ้า action ออกสายดีตอนเราจับสายนะมันก็ได้นะ ไป ชิวๆนะครับล่าปลาสาก โอ้โห ไม่โตโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ยย้ำหน่อยนะครับเผื่อ เผื่อมันติดไม่แน่นโอ้ย โอ้โหโดนแล้ว ย้ำอีกทีนะ ผมแม่งชอบหลุดด้วย โอ้โห มีไซส์อะ ไซโล <laughs> ไซส์ไหนไม่รู้นะครับ เย็นๆนะเรามาหาปลากัน สวิงอยู่ไหน อ่าสวิงอยู่นี่ อุ้ยสายย้อนด้วย โอ้ยไม่ยอมนะครับ โอ้ย เหลืองนะ โอ้ยโดดนะครับโอ้โห อืม มันยัง ไม่ยอมนะ โอ้ย คนเดียวลำบากนิดนึงนะ โอ้ย โอ้ย โดนนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อคนเดียวลำบากนิดนึง โอ้ยไปครับ โอ้ยหลุดพอดีนะ โอ้ย โอ้ยเหยื่อหลุดพอดีด้วยนะครับ โอ้โห เล่นสะพันเลย โอ้ มันสะบัดโอ้ยชักขาดนะ สะบัดเมื่อกี้ ก็ เกือบนะครับดีขึ้นเรือก่อน จะค่อยแก้ นะครับ รถโค้ดครับ ก็หนึ่งเก้าสี่ เปิดซิงเลยนะครับตัวนี้ ครับเบ็ดเดิมมาอยู่ ครับเดี๋ยวไปหาตัวกัน ก็นี้นะครับตัวแรกของเรา ก็คือ สักเหลืองนะครับ กับ น็อตโค้ดนะครับเก้าหนึ่งเก้าสี่นะ แล้วก็ VirusM นะครับอ่าล่อ AirgearLT นะครับ ก็ ตัวแรก เดี๋ยวหาตัวต่อไปกันขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ครับ ครับก็สรุปยอดวันนี้นะครับ ตัวเดียว กัดตัวเดียวนะครับแต่ว่าผม ขับไปข้างนอกนะน้ำก็ไม่ดีนะ น้ำเขียวๆนะครับ ก็เวลาเราน้อยด้วยนะครับตอนนี้ อ่าทุ่มห้านาทีนะครับเราใช้เวลาชั่วโมง ชั่วโมงเดียวนะครับ ในการหาปลาสาก สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ น้ำข้างนอกมันเสียนะมันเป็นขี้วาฬนะ เราล่องกลับกันนะเพราะว่า น้ำข้างในดีกว่า